วันนี้เราจะมาทำซุกี้กันนะคะ เป็นซุกี้น้ำซุกี้ก็ต้องมีน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำซุปกันดีกว่า วันนี้เราจะใช้โครงไก่นะคะ นี่ ก็ มีหัวหอมนะคะที่เหลือเมื่อวานนี้นะ หัวหอมก็เหลือจากทำเปรี้ยวหวานนะคะอ่ะบุบจะหน่อยนึง นี่นะคะ กระเทียม บุบพอแตกค่ะ อืม แล้วก็ไชเท้านะคะ หั่นเลย น้ำซุปวันนี้ไก่เราก็จะใช้แค่โครงเดียว รากผักชี บุบพอแตกค่ะ อืม อันนี้ สักหน่อยอ่ะ นี่นะคะอันนี้ทิ้งไปนะ มาถึงโครงไก่นะคะ เอาโครงเดียวก็สับซะหน่อย น้ำซุปไม่จำเป็นต้องเป็นโครงไก่นะคะ เป็นกระดูกหมูก็ได้ แต่ที่แม่ครัวใช้โครงไก่เพราะว่า น้ำซุปจะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มแป๊บเดียวก็ได้น้ำซุปแล้วไม่เสียเวลาค่ะ และอย่างน้ำซุปต้มไก่ก็จะใสสีสวยด้วยนะ น้ำไม่ขุ่นนะคะ นี่นะคะ สับเสร็จก็ล้างให้เรียบร้อยค่ะ ล้างเลือดออกให้หมดต่อไปก็พริกไทยนะคะ บุบสักหน่อยนึง ของแต่ละอย่างก็กะเอาได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาตวงอะไรมากมาย อ่า เสร็จ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทย ผักของเราใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเราก็เริ่มร้อนอยู่ก็ใส่ไก่ไปได้เลยค่ะ เปิดฝาไว้นะคะ อย่าปิด ถ้าปิดฝาน้ำก็จะขุ่นง่าย เปิดฝาไว้ก็ช้อนฟองออกง่ายนะคะ น้ำจะได้ไม่ขุ่นนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำซุปของเราฟองขึ้นแล้วก็ช้อนฟองออกเลยนะคะ นี่ ก็มาดูผักของเราดีกว่านะคะ เราจะเอาข้าวโพดแล้วก็เห็ดหูหนูที่เหลือเมื่อวาน ผักกาดตั้งโอนะคะ ใครชอบเห็ดหรือเอ่อผักบุ้งอะไรก็เลือกมาเลยนะคะ และเราก็มีกุ้งกับหมึกกระดองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำลายปลาหมึกกันนะคะ หนวดเราจะเก็บไว้ตำส้มตำนะคะ ทำลายปลาหมึกค่ะ ขวางนะคะ สับวาง อ่า ใครอยากทำก็ทำนะคะ ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรเพราะว่า แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนกินเอาตามสะดวกเลย แล้วก็มาสับวางทั้งขวางนะคะ เป็นเฉียงเฉียงเหมือนเดิม แล้วเราก็หั่นเลยค่ะ หั่นตามชอบเลยค่ะ อืม ต่อไปก็แกะกุ้งผ่าหลังเลยค่ะ ไว้หางนะคะ วันนี้เราจะผ่าลึก นี่ผ่าลึกเอาขี้ออกด้วยเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย หั่นผักเลยค่ะ หั่นตามสไตล์ ใครอยากหั่นยังไงก็หั่นนะคะ ข้าวโพดอ่อนก็หั่นเลยค่ะ ชอบแบบไหนหั่นตามใจค่ะ เสร็จเรียบร้อยมีไข่มีวุ้นเส้นแล้วนะคะเป็นเส้นสดนะคะและน้ำจิ้มสุกี้แม่ครัวก็มีแล้วนะคะแต่แม่ครัวจะตำเพิ่มนะคะเพราะน้ำจิ้มสุกี้ส่วนใหญ่จะหวานนะคะเราก็จะตำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเติมน้ำจิ้มที่ซื้อมาจากตลาดผสมไปนะคะทีนี้ก็ชิมให้อร่อยเลย ชิมกันเลย เรียบร้อยค่ะผ่านน้ำซุปเราก็ต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าน้ำซุปแห้งก็เติมน้ำได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงกันเลยค่ะอันนี้น้ำตาลทรายที่เหลือจากเครื่องกินก๋วยเตี๋ยวนะคะเก็บไว้ มาใช้ประโยชน์เลยใส่ผงชูรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ชิมให้อร่อยเลยค่ะ แม่ครัวเติมเกลือเพิ่มนะคะ น้ำซุปเรียบร้อยแล้วเรามาปรุงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเอาน้ำซุปใส่ค่ะพอน้ำเดือดแม่ครัวจะลวกหมึกกับกุ้งก่อนนะคะ พอสุกแล้วเราก็เอาขึ้นค่ะ ใส่ผักลงไปต้มต่อเลย รอจนน้ำเดือดก่อนนะคะน้ำเดือดแล้วใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นไปสักแป๊บหนึ่งใส่ไข่นะคะสองใบค่ะ ไข่ตีซะหน่อยนะ พอไข่ใกล้จะสุกดีแล้วก็คนสักนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นปล่อยให้เดือดเองเลยนะคะจนไข่สุกไข่สุกแล้วปิดแก๊สเลยค่ะหลังจากนั้นเอาหมึกกุ้งใส่ลงไปทันทีเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยตักใส่จานค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะตักน้ำจิ้มราดเลย นี่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ